กับ sanuEran You นะวันนี้เราก็มาเล่นเกม ผมก็มาเล่นเกมเกมตกปลานะครับ เดี๋ยวไปเกมตกปลากันเลยนะ ถ้าทุกคนอยากเล่นนะเล่นแบบจริงๆให้ทุกคนอันนี้นะ ให้คนอย่าทำตามนะเพราะว่าไอ้ตรงที่เบ็ดเกี่ยวปลามันจะโดน ขานะ ปลา โอ้ปลาหม้อครับทุกคน มันน่าจะอยู่นะว่าปลา ทุกคนครับเดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยผมว่า พี่จะปล่อยนะเพราะว่ารู้สึกดูราคามันจะไม่น้อยน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่พี่ว่าขายเถอะเดี๋ยวได้เงินเยอะ เนี่ยไป ตกปลากันเลย
Yes!
เนี่ย ตกปลากันเลยนะครับ เรื่องอย่างไรก็คือให้ทุกคนกดตรงสีขาว ถ้าถ้าพี่กดนี้ถ้าทำอย่างนี้ครับถ้า ถ้าแท่งมาตกแสดงว่าพี่ปล่อยครับ ไอ้ตรงข้างบนแต่ว่าถ้าพี่กดอยู่ตรงกลางแสดงว่า ถ้าไม้มันงออย่างนี้แสดงว่าพี่อันนี้พี่ ลากมันนะทุกคนต้องมีการจังหวะปล่อยมั่งนะ ปล่อยเลยทุกคน ปล่อย หนักมากเลย หนักจริงๆครับท่านผู้ชม มันหนักมากเลยแล้วพี่จะทำอย่างไรนะครับ มันหนักจริงๆโอ้โห ขายเลยครับ เดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยครับ โอ้ไม่โดนอ่ะไม่โดนเลย ปลานิโม ปลาขี้ตังเป็ดฟ้า เพิ่มเลย อืมเออ อืมสิบสองเต็มเลย ก็พอด้วยสามร้อย เก้าไปก่อน ห้าสิบ โอเค ไปเลย ไปเลยครับไปไป โหสิบเลยนะครับ ไปไปคนคนนับ ครับดึงครับดึงครับดึงครับท่านผู้ชมดึงดึงดึง โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ผมได้ปลาตัวเดิมอีกแล้วครับนี่ครับดึงครับดึงครับ ดึงครับดึงครับท่านผู้ชม Yes ที่เล่นเป็นตัวผู้หญิงนะก็ดีเป็นผู้ชาย เอาดึงครับดึงทุกคนดึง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  เอาดึงครับดึงครับโอ้ความเสียหายนี่เป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เอาดึงดึงเย้ได้แล้วครับ ปลาที่เป็ดตามฟ้า พี่ต้องการหาเลยนะครับนี่ครับตอนนี้ได้เจอแล้วครับเมื่อกี้ก็เจอแล้วแต่มันไม่ปล่อย เนี่ยใส่น้ำมันกระถางเลยครับ ใส่ปลาเลย เลยครับ ปิดกันเลยครับ อุ้ยหนักกว่าไม่รู้หนักหนักหนัก เฮ้ยแม่ ปลานี่โคตรหนักเลยอ่ะ ยอมแพ้ยอมแพ้ไปนะ แพ้ไปครับ yes ห้าเปอร์เซ็นต์นะ โห สวยๆครับตัวสวยๆเลยครับ ถ้าเซลพีมันเป็นตัวแบบตัวใส่ลุงครับ ไปไปครับเดี๋ยวพี่จับเลยครับ ปลาตัวก็มันรู้ว่าหนักมากท่านผู้ชม จริงๆครับ พี่ขายครับ เนี่ยอือหือ ผมใช้เหยื่อเดิมนะครับ เก็บเรียบร้อยครับ ดี ตู้ปลา ออกก่อนออกไปหนึ่ง ครับครับ <laughs> ไม่จริงคุยกับใครอะแม่ ครับ